สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ 8 นะคะ 8 พฤษภาคม 66 เนาะ เด่นแอนให้ไปที่ 345 นะคะ เด่นแอนให้ไปที่ 345 ตัววิ่งรูดก็เช่นเดิมแอดเอาตัวหน้านะคะ 34 ใครชอบ 35 ก็ไป 35 ใครชอบ 45 ก็ไป 45 นะคะ งวดที่ผ่านมาเราก็วิ่งลูดเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ วิ่งลูดเข้า 2 3 เลยนะคะ 2 เด้งติด 2 งวดนะคะ เจาะแตก สูตรหลักนี้เจาะแตก 4 งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 5 นะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ 3 เด่น 3 4 5 วิ่งลูด 3 4 ค่ะ ตัวเจาะแอดนะคะ 3 4 3 5 3 6 3 9 4 4 4 5 4 6 4 9 นะคะ 5 5 5 6 5 9 แล้วก็ 2 4 ค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เลขธูป 904 นะคะ 904 604 ก็ลองเอาไปตัดเล่นดูนะคะ เผื่อมาเลขธูปเนาะ เอา 4 6 7 คืองามเถอะบัดนี้ แต่ทำไมสูตรแยกมันไปคนละทิศคนละทางก็ไม่รู้นะคะ เอ้ย สูตรเดิม 1 สูตรเดิม 2 เขาชนกันที่ 6 นะคะ สูตรเดิม 1 สูตรเดิม 2 นะคะ เขาชนกันที่ โอ้ย ชัดไหมเนาะ สูตรเดิม 1 สูตรเดิม 2 เขาชนกันที่ 6 นะคะ เดิม 1 นะคะ ให้ 6 1 นะคะ ตัวเจาะ 6 2 1 2 6 7 1 7 6 1 นะคะ ก็กลับหัวเอาค่ะ กลับหัวเป็น 9 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ ก็กลับให้นะคะ สูตรเดิม 2 นะคะ ให้ไปที่ 60 นะคะ 60 61 69 01 09 นะคะ ตัวเจาะก็แค่นี้แหละค่ะ ตัวเจาะนะคะ เนาะ เจาะไปเยอะทำไมเนาะ นี่แหละค่ะ 6 กับ 9 กับหัวก็บานประไทยแล้วใครไปสูตรนี้นะคะ ส่วนมากจะเข้าที่รูดมากกว่านะคะ สูตรเดิม 1 เข้าที่รูดมาหลายงวดติดแล้วนะคะ มีก่อนหน้านี้อีก 3-4 งวดอะค่ะ เข้ารูดหมดเลยนะคะ มีเข้าเจาะบ้าง โอ้ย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  36 มันจะมา 3 งวดติดปะคะ 36 เนาะ ปาดผวดผู้บกหมู่บกเตียงออกอยู่แต่ 36 ก็ติดตัวเดิมไว้ค่ะ ติดตัวเดิมไว้นะคะลาวพัฒนาอะไรก็ออกได้เนาะ เอามาดูสูตรหลักต่อยังไม่ได้พูดตารางเลยนะคะ ให้ดูสูตรนี้ก่อนนะคะ ไม่ง่วงนอนก็ไม่อัดเนาะคลิปนี้ เด่น 3 4 5 เนาะ สูตรหลักวิ่งรูด 3 4 นะคะ ตัวเจาะ 3 4 3 5 3 6 3 9 4 4 4 5 4 6 4 9 5 5 5 6 5 9 2 4 นะคะ ในตารางมี 4 7 3 นะคะ 4 7 3 2 5 2 6 9 จับคู่ 8 ชุดในตารางนะคะ มี 4 5 7 4 5 5 4 3 7 4 3 5 2 5 7 2 5 5 2 3 7 2 3 5 แอดกลัวสูตรหวยลาวนี่ไปฮานอยวันนี้จังเลยนะคะ 56 นี่ก็สวยนะคะ 56 เลขพี่น้องทั้งนั้นเลยนะคะ 3 4 4 5 3 4 4 5 5 6 5 6 5 9 5 5 เบิ้ล นี่จับเบิ้ลได้ 4 4 5 5 นะคะ สายไม่เบิ้ลก็พิจารณากันละเด้อ เพราะว่ามันจะเบิ้ล 2 งวดติดไหมนะคะ หรือว่ามันจะมาแต้ม 10 หรือจะมา 0 เนาะ หรือจะมาเลขพี่น้อง เพราะว่าถ้าเบิ้ลแล้วไม่ 0 ก็แต้ม 10 ก็เลขพี่น้องประมาณนี้ค่ะ ก็เหมือนแนวทางที่แอดวิเคราะห์ให้ดูนะคะ ไม่รู้งวดนี้จะเจาะแตกเป็นงวดที่ 5 ไหมนะคะ เอาไปพิจารณากันดู แอดจับได้เบิ้ล 4455 เลยค่ะ 4455 904 604 ก็ติดไว้ค่ะ เลขธูปในตารางก็ลองเอาไปจับดูนะคะ จะเรียงมาหรือเปล่า เรียงกับพี่น้อง โอ้ย ขออภัยด้วยค่ะ แอดไม่ง่วงนอนก็ไม่อัดคลิปนะคะ หรือ 23 ยังจะอยู่บ่ อันนี้เห็นมันมาแล้วก็เผื่อมันมาอีกนะคะ เลขตัวเอง ครบไหมเนาะ 710 710 609 109 901 เอ้ย 169 601 724 223 332 โอ้ย ออกอีกหน่อยเถอะ 3332 223 ขออีกสักรอบเนาะ โลภมากเลยคนเฮา ก็ช่วงนี้แอดก็ติดเลขตัวเองค่ะ ช่วงนี้เสียงเบาหน่อยนะคะ ขออภัย แอดบ่ว่างซื้อดอกไม้เมยนั่น คาแต่จิ้มหวย แอดบ่มีเวลา อันนี้ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันของวันจันทร์เนาะแอดก็ลงให้เลยนะคะ ลงให้เลย เพราะว่าวันจันทร์จะได้ไม่ต้องมาทวงกันเนาะเพราะแอดโอ้ยกว่าจะลงให้กลัวหวยออกพอดีค่ะ บ่ทันกินดอกพี่น้อง ข่อยเลยอยากกินตำบักหุ่งค่ะ โอ้ยตำบักหุ่งเผ็ดๆส้มๆเนาะน้ำลายแตกว่ะ โอ้ยง่วงจริงๆนะคะ ไม่ใช่ง่วงธรรมดา อัดคลิปหวยลาวเสร็จก็คงจะเป็นเลขราชาเลขดับแล้วค่ะ เป็น เลขดับสายแข็งของแอดนะคะ ก็จะลงให้เลยขออภัยค่ะป๊าดวันที่7วันที่8แล้วบ่ได้ลงให้ FC อยู่ ห่วยแอดก็มัวแต่พิลี้พิไลนะคะ ทำเสร็จถือว่าทำเสร็จตั้งแต่วันที่หวยออกแล้วนะคะ เอาไปพิจารณาดูในตารางนะคะ ตามที่แอดสอนจับเลยก็จะ576อ้าวเอาขึ้นให้นะคะ576นะคะ423นั่นเรียงหวยเรียงเลยนะคะ576 423หวยไม่ใช่เลขพี่น้องจะมาบ่ โอ้ยขอให้เป็น423เนาะ332มาอีกรอบก็ได้นะคะ576 432ตัว L 9นี่ไม่ได้เอาให้อีกแล้วใช่ละ276 726นะคะ736นี่736นี่มันสีมาอยู่ได้เบิงส่งนี่736 739นี่นะคะ452 725 725มี452มีนะคะ เหลือแต่726นะคะไม่ได้เขียนให้โอ้นี่ไง726โอ้แอดเอาขึ้นให้หมดเลยนะคะงวดนี้เหลือตัวไหนอีกบ้าง หรือมันจะมาเฉียงอย่างนี้เป็น476ค่ะนี่476 523 523มีนะคะ476ไม่มีนะคะ ห่วยตารางคือไปเลขสูงเถอะเนาะนี่ โอ้ตารางเลขสูงอยู่นะคะ โอ้แอดจับได้เบิ้ลหมดเลยทุกคน โอ้หวยคือเบิ้ลค่ะเถอะวะห่วย ไม่ใช่ฮานอยวันนี้จะเบิ้ลบ่ โมหูแล้วครับซ้ายเบิ้ลรอดละมือนี่ บ่ทันเนาะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ สูตรเอาให้ดูสูตรนี้อีกรอบนะคะแต่ว่าสูตรนี้ไปเลขสูงอยู่เลยค่ะ760อะไรอย่างเงี้ย760 761น่าสนใจอยู่นะคะ ฮานอยแอดมีไม่นอ760 761วันนี้นี่ รู้สึก นี่นะคะสูตรนี้ให้ดูอีกรอบนะคะ สูตรนี้ให้ดูอีกรอบ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ สายวิ่งลูดนะคะ ตัวเจาะก็ไม่เข้านะคะ ตัวเจาะสูตร2นี่ไม่เข้าเลยนะคะ สูตร1ยังพอเข้าบ้างนะคะ แต่ที่ไม่ได้เอามาให้ดูสถิติสูตร1เดินดีค่ะ เกือบ10งวดแล้วมั้งนะคะ ตัวทั้งตัววิ่งลูดแล้วก็ตัวเจาะนะคะ แต่ตัวเจาะไม่เข้ามา1 2 3 3งวดติดไหมคะ1 3งวดติดแล้วค่ะ นอกนั้นก็เข้าตัวเจาะหมดเลยนะคะ ที่ไม่เอามาให้ดูเนาะ เอาวิ่งรูด6 1บ่6 6เราก็มีได้5 6แอดไปสูตรหลักนะคะ นี่แอดไปสูตรนี้ แอดเจาะไม่ค่อยเหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาค่ะ ให้3 4เจาะมีแต่5ค่ะ เอากับแอดสิ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านสำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่าน เฮงเฮงมันมันรวยๆนะคะ ขอให้โชคดีกันแตก3ตัวตรงนะคะ 940 640 เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ